เรานัดหมายคุณช่อพรรณิการ์วานิชเอาไว้นะครับจากคณะก้าวหน้าจะมาพูดมาคุยกันหน่อยนะครับเรื่องของกระแสการปลดล็อกท้องถิ่นว่าตอนนี้คนพูดกันถึงว่าเอ๊ะผู้ว่ากทมเขาเลือกไปแล้วนี่ต่างจังหวัดอยากเลือกบ้างเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับเรียนเชิญคุณช่อครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับคุณช่อครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนขัดจังหวะนิดหนึ่งก่อนจะไปเรื่องกระจายอำนาจผมให้คุณช่อมองเรื่องนายกก่อนได้ไหมวันนี้ที่นายกไม่มาสภาเนี่ยคุณช่อมองยังไง <laughs> ยิ้มเลย
ก็
<laughs> โอเค
คือเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนมากจริงๆเป็นยุคที่หลังโควิดเนาะเราก็เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจต่อเลยแล้วมันเป็นความเดือดร้อนที่เรียกว่าอะไรจับต้องได้สุดๆอะ ทุกวันนี้แม้แต่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องช่อเองยังบ่นเลยว่าแทบจะไม่อยากไปไหนแล้วเพราะว่าน้ำมันแพงใช่ไหมคะช่อคิดว่า ในปีสุดท้ายของคุณประยุทธ์เนี่ย รอดพ้นใช้คำว่ารอดพ้นก็ไม่เชิงก็คือพังพินาศมาจาก โควิดแล้วมาต่อด้วยพิษเศรษฐกิจในปีสุดท้ายเหลือเวลาประมาณเพียงแค่10เดือนก่อนเลือกตั้งเนี่ยคงจะไม่เป็นสิ่งที่นายกจะแฮปปี้แน่นอนนะคะ มาไม่มาเนี่ย ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะคะคือในความเป็นจริงเราไม่ได้ จะบอกว่าเราไม่คาดหวังก็ จริงๆเราก็ไม่ควรจะคาดหวังในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าจะไม่ได้มาใช่ไหมคะแต่ว่าในฐานะคุณประยุทธ์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้มาในสิ่งที่เราหวังแต่ว่าในฐานะนายกรัฐมนตรี ในประเทศที่มีการเลือกตั้งเนี่ยเราก็คิดว่าประชาชนสมควรที่จะได้รับคำตอบนะคะว่าจะมีการบรรเทาแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่างไรแต่ว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีไม่มาตอบเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ประชาชนเข้าใจเป็นอื่นได้ว่าท่านทราบดีว่าวิกฤตครั้งนี้หนักแล้วก็กระทบประชาชนเป็นวงกว้างมากจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนชั้นกลางคนจน และยังไม่มีคำตอบที่ดี
อืม
พอที่จะให้กับประชาชนจึงไม่สามารถที่จะมาตอบได้แล้วช่อคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดด้วยมุกเดิมๆว่าฝ่ายค้านมัวแต่เล่นการเมืองหรือว่าเป็นการ หาเรื่องพูดใส่ร้ายโจมตี discredit รัฐบาลอีกต่อไปนะเพราะว่าประชาชนทั้งประเทศวันนี้ก็เดือดร้อนเดือดแค้นกันมากว่า
อืม
เขาก็อยากจะรอฟังว่านายกจะตอบว่าอย่างไรแต่ว่านายกกลับ มอบไป3ต่อใช่ไหมคะนายกมอบให้รัฐมนตรีรัฐมนตรีมอบให้รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยไม่รู้จะมอบให้ใครเทเลยนะคะซึ่ง
ช่วย
เขาคิดว่าในภาวะที่ ประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้รัฐบาลแสดงความไม่รับผิดชอบขนาดนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ประชาชนจะต้องพูดกันอีกนอกจากให้คูหาเลือกตั้งในปี 2566 เป็นเครื่องมือสั่งสอน นักการเมืองนะคะ
ครับครับครับเอาละจากเรื่องของนี่แหละฮะเมื่อกี้ขอขัดไปเรื่องนายกสักนิดหนึ่งเรื่องของการปลดล็อกท้องถิ่นเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราติดตามมาแล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่เราเห็นภาพต่างๆของการลงพื้นที่ต่างๆเนี่ยตอนนี้ประเด็นคือว่ามันเกิดปรากฏการณ์อย่างที่บอกว่าปรากฏการณ์ชัชชาติเนี่ยนะฮะมันทำให้คนต่างจังหวัดเองเขาเห็นว่าเอ๊ะคนกรุงเทพได้เลือกผู้ว่าที่ถูกใจตัวเองได้เลือกผู้ว่าที่เขาต้องการด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายเนี่ย คนต่างจังหวัดเนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมฮะจากกระแสการปลดล็อกท้องถิ่นที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้
ก็ต้องบอกว่ากระแสของการตื่นตัวเรื่องการเมืองกรุงเทพมหานครหลังการเลือกตั้งจริงก็ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งนะคะก็มีการพูดถึงการเลือกตั้งผู้ว่าเยอะตั้งแต่ช่วงที่ก่อนที่กรุงเทพจะมีการเลือกตั้งแล้วแล้วก็ยิ่งหลังเลือกตั้งแล้วก็ได้คุณชัชชาติมาก็ประชาชนก็รู้สึกน่าชื่นตาบานขึ้นมาได้หน่อยนะคะหลังจากเผชิญกับหลายปีของผู้นำที่ไม่มีศักยภาพเนี่ยมันทำให้คนพูดเรื่องนี้เยอะว่านี่ไงความแตกต่างระหว่างผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งกับผู้นำที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อย่าใช้คำว่าผู้นำเลยผู้บริหารเนาะผู้บริหารเมืองบริหารงบบริหารทรัพยากรคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องรับใช้ประชาชนเพราะเขาไม่ได้มาจากประชาชนเขาคสช.ตั้งเขาก็รับใช้คสช.ก็ถูกต้องของเขาแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยมันแบกความคาดหวัง
อืม
มันแบกความรับผิดชอบต่อประชาชนแม้ว่า
อืม
คุณตั้งใจจะลงต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่ก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคุณได้สัญญาอะไรไว้กับประชาชนเนี่ยในยุคนี้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงและมีช่องทางแสดงออกเยอะนะคะเพราะฉะนั้น หาเสียงเสร็จปุ๊บถึงเวลา แบบปิดสภาเงียบปิดห้องทำงานเงียบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม
ในการเมืองยุคนี้ที่ประชาชนตื่นตัวและมีส่วนร่วมในทุกมิตินะคะแต่ว่าปัญหามันก็คือ เวลาพูดว่าผู้ว่าต้องมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเรื่องมันซับซ้อนกว่านั้น
อืม
แน่นอนผู้ว่าในจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่มีนายกอบจ.ที่มาจากการเลือกตั้งถูกไหมคะ
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่
ครับ
มันมีนายกอบจ.ที่มาจากการเลือกตั้งและมีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง
ใช่
ปัญหาก็คือเวลาคุณเรียกร้องเรื่องผู้ว่าเลือกตั้งเนี่ยช่อคิดว่า ช่อเห็นด้วย 100% เลยเห็นด้วย 100% ว่าผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดหนึ่งเนี่ย คนที่มีอำนาจสูงสุดจริงๆเขาต้องมาจากการเลือกตั้งปัญหาคือตอนนี้คืออะไรคะ ถ้าแก้แค่ว่าให้ผู้ว่าทุกที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันจะเกิดความสับสนและลักลั่นมากเพราะคุณจะมีตำแหน่งที่มาจากการเลือกตั้ง2ตำแหน่งก็คือนายกอบจ.และผู้ว่าเลือกตั้งในความเป็นจริงอ่ะ
อืม
ตัดความสับสนทั้งหมดออกไป ทุกคนเห็นตรงกันแน่นอนว่าผู้บริหารจังหวัดเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดนะ ต้องมาจากการเลือกตั้งคนคนนั้นจะเรียกตำแหน่งว่าผู้ว่าหรือนายกอบจ.ก็ตามอ่ะ ต้องมาจากการเลือกตั้งและมีหนึ่งเดียว
อืม
ไม่มีอำนาจที่ขี่ซ้อนกันอยู่ทุกวันนี้ปัญหาก็คือนายกอบจ.มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ไม่มีอำนาจ ส่วนผู้ว่ามาจากการแต่งตั้งของ มหาดไทยแต่ มีอำนาจหมดเลย เอาเป็นว่าเดินไปเจอกันในงานศพเนี่ยนายกอบจต้องยกมือไหว้ผู้ว่าถูกไหมคะ
ใช่
ไม่มีผู้ว่ายกมือไหว้นายกอบจนะคะนายกอบจต้องสวัสดีครับท่านผู้ว่านะคะ
อืม
มันเป็นเรื่องของอำนาจแบบนั้นนะคะนี่ก็คือรัฐราชการไทยที่ ไม่ว่ายังไงอ่ะต่อให้คุณมีคนที่มาจากการเลือกตั้งแล้วอ่ะแต่คุณปาหีคือคุณให้แค่ประชาชนได้ไปเลือกตั้งเพื่อให้เราสบายใจว่าได้เลือกแล้วแต่คนที่มาจากการเลือกตั้งของเราอ่ะไม่มีอำนาจที่จะทำอะไรแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนก็เสื่อมศรัทธาในระบบนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะพูดว่า โอ๊ยเลือกใครไปก็เหมือนกันหมดไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย จริงๆแล้วมีหลายคนที่อยากจะทำนี่พูดในฐานะทำการเมืองท้องถิ่นนะคะในช่วง
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมา มีหลายคนทั้งที่ลงในนามคณะก้าวหน้าและที่เป็นนายกที่ไม่ได้อยู่ในสัดส่วนของในนามของคณะก้าวหน้าด้วยที่มีความสามารถแล้วอยากจะทำมีความใฝ่ฝันที่จะพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองมากมายแต่ ไม่มีอำนาจและงบประมาณพอที่จะทำได้อำนาจและงบประมาณไปอยู่กับผู้ว่าปลัดอำเภอนายอำเภอ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาพูดว่าเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยช่อก็ต้องบอกว่าแคมเปญปลดล็อกท้องถิ่นของเราเนี่ยแน่นอนผู้บริหารสูงสุดมาจากการเลือกตั้งจะเรียกว่าผู้ว่าหรือจะเรียกว่านายกหรือจะเรียกประธานจังหวัดเรียกอะไรไม่สำคัญ แต่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพื่อให้เราได้คนที่ จะตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนแต่แค่นั้นไม่พอมันจะต้องมีส่วนอื่นที่อยู่ในแคมเปญของเราด้วยก็คือการแก้ไขกฎหมายให้อำนาจเนี่ยอยู่ที่ผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งคนนี้นะคะ
อืม
ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยคุณชัชชาติเองไปถามคุณชัชชาติก็ได้ค่ะคุณชัชชาติมีอำนาจมากขนาดนั้นไหมแม้แต่ตอนหาเสียงคุณชัชชาติก็ยังพูดว่าหลายๆอย่างไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ถูกไหมคะ คุณชัชชาติก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจอันนี้ผมทำไม่ได้
อืม
แม้แต่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นระบบการปกครองแบบพิเศษนะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะทำอะไรได้อย่างที่ใจคิด งบประมาณกรุงเทพเกือบแสนล้าน 80,000 ล้านนะคะรวมแสนนะ ถือว่าเยอะมากแล้วเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นแต่เราก็ยังเจอปรากฏการณ์อะไรคะ ไม่มีตังค์ให้คุณชัชชาติบริหารนะคะงบประมาณตอนนี้เหลือน้อยมากนะคะที่จะถูกใช้ในการทำอะไรที่มากกว่ารายจ่ายประจำได้เนี่ยเหลือน้อยมากนี่ก็คือข้อจำกัดของระบบราชการปัจจุบันแม้ว่าคุณจะมีผู้ว่าราชการที่ดีขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้าระบบมันไม่เอื้อให้เขาทำงาน
อืม
ก็เหมือนเอาม้าที่ฝีเท้าดีมากแต่ว่า เอามาอยู่ในห้องรับแขกบ้านเราอะค่ะม้ามันก็วิ่งไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะมันติดกรอบสี่เหลี่ยมของห้องรับแขกบ้านเราได้แต่เอาม้ามาโชว์ว่าม้าฉันดีมากนะมันก็เป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ก็ต้อง ยืนยันอีกครั้งว่าจากกระแสที่คนตื่นตัวแล้วก็เห็นว่าผู้ว่าราชการที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วทำตามความคาดหวังประชาชนเนี่ยมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงการพัฒนา เร็วทันใจอย่างชัดเจนแค่ไหนในช่วงเวลาเพียงแค่1เดือนเองนะคะหลังจากการเลือกตั้งเนี่ย ทำให้เกิดการตื่นตัวเรื่องปลดล็อกท้องถิ่นขึ้นมามากแต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่แค่ผู้ว่าจะต้องมาจากการเลือกตั้งคุณต้องให้อำนาจผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งนั้นมากกว่าที่เป็นอยู่นี้ด้วย ถึงจะประสบ
อืม
อืม
ความสำเร็จนะคะอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่นำไปสู่การสนทนาแล้วก็พูดคุยกันว่าเราอยากได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของพวกเรากันเอง
โอเคคือประเด็นเรื่องอำนาจเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่คุณช่อริสมาบอกมันก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันในการแก้ไขส่วนนี้แต่ว่าจริงๆไอ้ประเด็นการกระจายอำนาจหรือการจะเลือกตั้งผู้ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นประเด็นหนึ่งที่พูดกันมานานเหมือนกันนะแต่ว่าความพยายามในการทำเนี่ย พูดกันตามตรงมันก็ดูยากคุณช่อปัจจัยอะไรที่ถ้าสมมติเราตั้งโจทย์ว่าเราอยากจะเดินไปสู่จุดนั้นเนี่ยมันจะต้องแก้ไขอย่างสมมุติถ้าเลือกตั้งใหญ่ปีหน้าเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยได้รับเลือกเข้ามาแบบเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยมันจะทำให้โอกาสนี้ง่ายขึ้นไหมคุณช่อมองยังไง
แน่นอนค่ะ ตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่นะคะเราบอกว่าตั้งพรรคการเมืองมาก็ไม่ได้ตั้งมาเพื่อ5เสียง10เสียง5ที่นั่ง10ที่นั่งในสภาตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และมีเก้าอี้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มีสสมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ใช่เพราะว่าเราจะเอาตำแหน่งสสไปต่อรองรัฐมนตรีแต่เป็นเพราะว่าจำนวนมือในสภา
อ๋อ อา
ยิ่งมากยิ่งเท่ากับโอกาสที่เราจะทำสิ่งที่เราสัญญาไว้กับประชาชนสำเร็จ
อืม อืม
อืม
ยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดนะคะพรบสุราก้าวหน้ากับพรบสมรสเท่าเทียม2พรบนี้เนี่ยเป็นพรบที่ เสนอโดยพรรคก้าวไกลเป็น2พรบที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ เป็น2นโยบายที่ใช้ในการหาเสียงในการเลือกตั้งปี 2562 เมื่อเรา จบการเลือกตั้งเราเป็นฝ่ายค้าน จริงๆแล้วทุกพรรคการเมืองจะคิดเหมือนกันหมดว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านคุณก็จบแล้วคุณไม่สามารถ ส่งมอบนโยบายได้หรอกเพราะว่าคุณเป็นฝ่ายค้านแต่ว่าอนาคตใหม่ไม่เป็นแบบนั้นเราก็พยายามใช่ไหมคะพยายามที่จะ
อืม
ผลักดันแล้วก็นำเสนอกฎหมายนะคะแล้วก็ต้องชื่นชม ความสามารถของสสพรรคก้าวไกลเนี่ยแล้วก็ชื่นชมสปิริตของสสพรรคอื่นด้วยนะคะที่สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
เรียกว่าอะไรดีตัดสินใจใช้ common sense ใช้สามัญสำนึกในการตัดสินใจโหวตกฎหมายมากกว่ามติพรรคสักทีนะคะโอเคเราจะไม่พูดถึงการเล่นการเมืองใดๆของเครือข่ายคุณธรรมนัสหรืออะไรเราจะโลกสวยวันนี้เราจะโลกสวยนะคะเราจะบอกว่า ในที่สุดก็มีสสจำนวนมากที่ โหวตตามสามัญสำนึกว่าเฮ้ยกฎหมายมันดีกับประชาชนมันควรจะผ่านซึ่งอย่างในอเมริกาเนี่ยเดโมแครตรีพับลิกันโหวตเรียกว่าข้ามพรรคกันเยอะนะคะถ้ามันเป็นกฎหมายที่เขารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนถึงแม้ว่ามันจะสนับสนุนมันจะเสนอโดยฝ่ายที่ไม่ได้อยู่พรรคเดียวกับเขาเนี่ยเขาก็โหวตให้แต่ในประเทศไทยนี่มันน้อยมากมันแทบจะไม่มีเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยสองตัวเนี้ยมันทำให้เกิดการโหวตข้ามพรรคได้แต่ว่ากลับมาที่เรื่องจำนวนชอบคิดว่ามันไม่โอกาสที่พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะมามอบเสียงของเขาให้กับกฎหมายที่เสนอโดยเราเนี่ยมันยากนะคะมันยากเพราะฉะนั้น ดีที่สุดถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดหรือพรรคการเมืองที่อย่างน้อยมีอุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
อืม
สามารถได้เสียงมากพอที่จะเกินครึ่งของสภาพูดอย่างตรงไปตรงมาที่สุดสมมุติพูดเลยแล้วกันนะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องลับอะไรสมมุติว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกัน2พรรคเนี่ยเกิน250เนี่ย
อืม
คือสุราก้าวหน้ากับสมรสเท่าเทียมเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจว่ามันผ่านนะคะมันเพิ่งผ่านแค่วาระหนึ่ง
วาระแรกใช่
วาระที่2วาระที่มันจะผ่านจริงๆเนี่ยมันต้องผ่านวาระ3มันถึงจะเรียกว่ากฎหมายผ่าน แต่แน่นอนมันมาไกลที่สุดแล้วแต่ถามว่าเรามีความมั่นใจแค่ไหนช่อก็ไม่ทราบพรรคก้าวไกลเขาทำงานกันไปถึงไหนในการไปพูดคุยกับเพื่อนสสในสภานะคะในการที่จะทำให้มันผ่านอีก2วาระแต่ว่า
อืม
เราก็อยู่ในการเมืองมาเยอะเราก็ไม่ไว้วางใจง่ายๆว่า <laughs> มันจะผ่านนะคะแต่ถ้าเกิด2ฉบับนี้ไม่ผ่านในสมัยประชุมสภานี้เนี่ย ก็คาดหวังว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้า พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล2พรรครวมกันเกิน250 2กฎหมายนี้ผ่าน ปฏิรูปกองทัพเชื่อว่า ปฏิรูปกองทัพยกเลิกเกณฑ์ทหารปฏิรูปกองทัพมันอาจจะใหญ่เนาะเอาง่ายๆเอายกเลิกเกณฑ์ทหารก่อน
อืม
เพื่อไทยก็น่าจะเห็นครั้งที่แล้วก็จำได้ว่าเพื่อไทยก็ตอบรับในเรื่องนี้ดีมากใช่ไหมคะ หรือว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดอื่นๆเรื่องที่มานายกหรืออะไรแบบนี้เนี่ยรวมถึง
อืม
กระจายอำนาจนะคะกระจายอำนาจนี่ช่อคิดว่าแทบจะไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยที่คัดค้านทุกคนมีนโยบายกระจายอำนาจหมดนะคะแต่ถึงเวลาทำไม่ได้จริงก็เพราะว่า
อืม
มันเอาอำนาจออกคายอำนาจออกจากมือตัวเองจากปากตัวเองมันยากใช่ไหมคะอำนาจมาพร้อมผลประโยชน์ช่อคิดว่านี่แหละถ้าเกิดว่ากฎหมายฉบับสำคัญสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้ารวมไปจนถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นซึ่งดูทรงก็กลัวว่าจะไม่ทัน
อืม
สภานี้เหมือนกันนะคะ ก็คาดหวังว่าในการเลือกตั้ง66เนี่ย
อืม
มีโอกาสมากกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่เรียกว่าถ้าเราไม่มองโลกในแง่ดีจนเกินไปนักเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปมันน่าจะถึงเวลาเปลี่ยนขั้วแล้วหรือเปล่าถูกไหมคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าขั้วเนี่ยขั้วฝั่งประชาธิปไตยเพื่อไทยก้าวไกลรวมกันหรืออาจจะพรรคอื่นอีกที่อุดมการณ์ใกล้เคียงเนี่ยรวมกันแล้วเกิน250เนี่ย สิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วคนกรุงเทพกำลังมีความสุขกันมาตลอด1 เดือนนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นในระดับชาติถูกไหมคะ
อืม
อืม
ครับคุณช่อนอกจากต้องไปลุ้นในสภาให้เราได้เสียงมากพอที่จะมาให้ผ่านกฎหมายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการปลดล็อกท้องถิ่นแรงต้านที่เกิดขึ้นจากพื้นที่แรงต้านที่เกิดขึ้นจากเจ้าของอำนาจเดิมซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันก็ มีทั้งเรื่องของการแล้วประมาณว่ามีข่าวว่าปลดล็อกท้องถิ่นปั๊บมีการแบ่งแยกดินแดนนะครับรวมถึงมีการไปยกเลิกตำแหน่งอะไรผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออะไรเงี้ยมันมีแรงต้านแบบนี้มาตลอดเนี่ยจะทำยังไงฮะ
มันไม่แปลกหรอกค่ะอำนาจของรัฐราชการไทยมันรวมศูนย์มา100ปีนะคะ100ปีนับตั้งแต่การปฏิรูประบบราชการแล้วตั้งกระทรวงทบวงกรมต่างๆขึ้นในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมันเป็นเวลา100ปีพอดีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันอยู่เป็นระบบที่ทุกคนคุ้นชินแล้วก็ได้รับประโยชน์จากมันผู้มีอำนาจได้รับประโยชน์จากมันเครือข่ายของผู้มีอำนาจได้รับประโยชน์จากมันเนี่ยมันอยู่มา100ปีเนี่ยมันเซ็ตตัวไปหมดแล้วเมื่อเราพยายามจะเปลี่ยนมันเนี่ย
อืม
มันมีแรงต้านแน่นอนอะอย่างเช่นเรื่องแบ่งแยกดินแดนที่จริงๆเจอน้อยนะคะชอบคิดว่า ม
อืมั
นน่าจะอยู่ในยุคที่คนฉลาดพอแล้วก็ไม่หลงเชื่อไอ้ประเภท fake news propaganda สร้างความปั่นป่วนง่ายๆแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันว่าวันอาทิตย์นี้ช่อจะไปยะลากับปัตตานีพูดเรื่องปลดล็อกท้องถิ่นนะคะเดี๋ยวก็
โอ้
อืม
คงจะมีความพยายามจะปั่นว่าเราไปยุยงให้เกิดการแบ่งแยกดินแดนอีกนะคะก็พูดกันไว้ตรงนี้เลยแล้วกันว่าจะไปนะคะก็เตรียมใครทำโพสต์ทำข่าวอะไรเตรียมใส่ตามรายกลุ่มต่างๆก็เตรียมไว้ได้เลยนะคะแต่ว่า
<chuckles>
เชื่อว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาเข้าใจดีเพราะว่าร่างรัฐธรรมนูญเราอะเราล็อกไว้เลยว่ารูปแบบรัฐไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่าเราก็กลัวเรื่องนี้แหละค่ะ <laughs> ว่าเดี๋ยวจะหาว่าแบ่งแยกดินแดนแบบโอ้กระจายอำนาจจะกลายเป็นสหพันธรัฐหรือเปล่าไม่นะคะประเทศไทยยังคงเป็นรัฐเดี่ยวไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐอย่างเด็ดขาดในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครจะเอาไปพูดว่าอะไรก็ตามขอให้ทุกท่านทราบว่าเป็น propaganda fake news นะคะส่วนเรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ไม่แปลกคือจริงๆแล้วไม่เคยมีการพูด อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะว่าจะมีการยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านภายใต้ร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะมีการตีความแล้วก็ใช้คำพูดของคุณธนาธรนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไว้เนี่ยนะคะว่า มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายใช่ไหมคะแต่ว่าก็ไปตีความกันว่าจะเป็นการยกเลิก กำนันผู้ใหญ่บ้านจริงๆกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีความพิเศษมากก็คือเป็นลูกครึ่ง ระหว่างท้องถิ่นกับท้องที่ เขาเรียกว่าท้องถิ่นกับภูมิภาคเขาเรียกท้องที่
อา
ท้องถิ่นเนี่ยก็คืออบต.เทศบาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะภูมิภาคก็คือปลัดอำเภอในอำเภอใช่ไหมคะแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันเป็นลูกครึ่งระหว่างภูมิภาคกับท้องถิ่นเขาก็เรียกว่าส่วนท้องที่เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณมาจากการเลือกตั้งแต่คุณเนี่ย เป็นเรียกอะไรเป็นคนที่อยู่ใต้ในอำเภอ
อืม
คือคุณทำงานให้กับนายอำเภออ่ะคุณ answer ใครคุณ answer ต่อ
อืม
อืม
นายอำเภอนะคะ ปลัดอำเภออะไรแบบนี้ก็คือระบบราชการส่วนภูมิภาคและคุณได้รับเลือกตั้งมาแล้วคุณอยู่ยันเกษียณซึ่งเป็นการแก้ไขในยุครัฐประหารนะคะก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่เดิมเนี่ยเลือกตั้งแล้วก็อยู่4ปีแต่ว่าล่าสุดมีการแก้ไขให้อยู่ไปจนเกษียณสมมุติว่าช่ออายุ34ปีช่อไปเลือกตั้งได้เป็นกำนันช่ออยู่ไปจนถึง60เลยนะคะ
อืม
โอ้
อยู่ไปอีกเกือบ30ปีมันเป็นระบบแบบนี้นะคะซึ่ง
อืม
อา
มันก็ ประหลาดมากใช่ไหมคะคือเลือกตั้งแต่ว่าอยู่ยันเกษียณอายุคืออะไรทำไมเลือกตั้งแล้วมันไม่อยู่เป็นวาระแล้วทำไมคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนไม่ได้รับใช้ประชาชนแต่กลับไปต้องรับใช้ ระบบราชการส่วนภูมิภาค
อืม ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปลี่ยน ถ้าเกิดมีการปลดล็อกท้องถิ่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยก็จะต้องมาคุยว่ารูปแบบกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องคลี่คลายไปในทิศทางไหน ไปอยู่กับท้องถิ่นเลยไหมเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือคุณกลายไปเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นเต็มตัวไปเลยเป็นส่วนหนึ่งของท้องถิ่นนะคะหรือว่า
อืม
คุณจะ มีงบประมาณหรือว่ามีที่มาที่ไปที่เลือกตั้งแล้ว4ปีอะไรแบบนี้คือมันสามารถออกแบบได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแน่นอนรายละเอียดพวกนี้มันจะอยู่ในกฎหมายลูกนะคะเพราะฉะนั้นในตัวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้มีการเขียนว่าจะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านแน่นอนเพียงแต่ว่าเกิดความกังวลกันไปว่าเอ๊ะคุณบอกว่าจะยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคเนี่ย มันจะหมายความว่ายกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยหรือเปล่าซึ่งจริงๆไอ้ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคก็ไม่ใช่เขียนไว้ว่าจะยกเลิกถ้ารัฐธรรมนูญผ่านนะคะมันต้องไปประชามติอีกล็อกนึงอีกว่าถ้าประชามติแล้วไม่ผ่านเนี่ยราชการส่วนภูมิภาคก็จะยังอยู่ซึ่งแน่นอนก็จะไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ต่อให้ประชามติผ่านแล้วยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคก็อย่างที่บอกว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ส่วนภูมิภาคนะคะเป็นส่วนท้องที่ที่เป็นลูกครึ่งระหว่างภูมิภาคกับท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาจัดการใหม่เท่านั้นเองไม่ได้หมายความว่าถูกยกเลิกไปโดยปริยายแต่ว่าหลังจากมีกระแสความกังวลต่างๆแล้วก็เราพยายามอธิบายนะคะผ่านเครือข่ายจังหวัดผ่านการรณรงค์อาจารย์ปิยบุตรเองเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เดินสายไปที่ไหนก็จะพยายามไปพูดเรื่องนี้นะคะจริงๆคนก็เลิกถามแล้วแหละเพราะว่าก็เริ่มมีความเข้าใจกันเยอะแล้วแต่ว่าอาจารย์ปิยบุตรก็ยังพยายามอธิบายทุกครั้งที่มีโอกาสเวลาไปในพื้นที่นะคะว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้ไม่ได้ต้องมีความกังวลอะไรแต่ถามว่าแรงต้านแปลกไหม เค้กก้อนใหญ่มันอยู่ในมือคุณมา100 ปีอ่ะอยู่ดีๆคุณต้องมาแบ่งมันเป็น60
อืม
70เสี้ยวเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ย มันไม่มีใครยอมอยู่แล้วถูกไหมคะเค้กมันก็อร่อย
อืม
ซึ่งก็ต้องเป็นสิ่งที่ คณะก้าวหน้าก็ต้องทำงานต่อไปในส่วนเชิงความคิดถูกไหม
ถูกต้อง
อาโอ
เราก็ไม่เคยทำเรื่องที่ง่ายอยู่แล้วนะคะที่ผ่านมาก็ การรณรงค์ต่างๆก็ต้องอาศัยความเข้าใจกันเยอะถ้าจำได้เนี่ยสิ่งแรกๆที่คุณธนาธรพูดตอนตั้งอนาคตใหม่แล้วดราม่าก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่ต้องแก้นะคะให้ฉีกทิ้งไปเลยซึ่ง
อืม
มาถึงตอนนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปเข้าใจตรงกันแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยไม่ควรจะต้องมานั่งแก้ไขทีละมาตราจริงๆมันควรจะร่างใหม่ทั้งฉบับเพราะว่ามันพังมากเนี่ยนะคะก็เรื่องต่างๆเหล่านี้ใช้เวลาในการทำความเข้าใจและใช้การอธิบายอย่างอดทนแต่ว่าก็เป็นงานทางความคิดของเราซึ่งเราต้องทำอยู่แล้ว
โอ โอเคเห็นภาพนะครับก็ฟังดูแล้วทางคณะก้าวหน้าก็มีคำอธิบายมีชุดความคิดที่จะไปพูดคุยหรือว่าทำความเข้าใจในส่วนของการกระจายอำนาจได้อยู่แล้วเท่าที่ตามมานะครับทีนี้วันนี้เวลาน้อยคุณช่อผมขอเข้าประเด็นสุดท้ายเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวาระ90ปีการอภิวัฒน์สยาม 2475 นะครับ24มิถุนายนพอดีเลยคุณช่อในวาระ90ปี คณะก้าวหน้าเองก็เป็นองค์กรหนึ่งเหมือนกันที่หลายคนบอกว่า สืบทอดเจตนารมณ์ของคณะราษฎรมาใช้ในแง่ของการกระทำได้อย่างจริงๆคุณช่อในวาระ90ปีมีอะไรอยากจะสื่อสารไหมครับหรือมอง90ปีที่ผ่านมาหรือมองไปข้างหน้าอย่างไรในส่วนนี้เชิญครับ
ค่ะ90 ปีของการอภิวัฒน์สยามเนี่ยอีก10 ปีก็จะ100 ปีแล้วนะคะเรามีความเชื่อมั่นอยู่ในใจว่า100
ใช่
ปีของการก่อร่างสร้างประชาธิปไตยไทยเนี่ยมันคงจะมีอะไรที่ก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญขึ้นมาแต่ว่าในวาระ90 ปีนี้ช่อก็คิดว่าเป็นวาระที่เห็นความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญเยอะแล้วเราเห็นความพยายามในการฟื้นฟู มรดกคุณูปการที่คณะราษฎรมีต่อเศรษฐกิจการเมืองสังคมไทยนะคะปีนี้เนี่ยชอบสังเกตเป็นพิเศษว่ามีความพยายามที่จะเล่าเรื่องที่เป็นมรดกของคณะราษฎรหรือผลที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสังคมแม้แต่อาหารแฟชั่นเครื่องแต่งกาย
อืม ใช่
งานศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยล่าสุดชอบเพิ่งไปเห็นผ้าทอนาหมื่นศรีของจังหวัดตรังที่โด่งดังมาก มีการไปค้นพบทำสกู๊ปกันขึ้นมาว่า มีผ้าลายพานรัฐธรรมนูญซึ่งคนทอซึ่งเป็นช่างที่มีชื่อเสียงมากของตรังและเป็นหนึ่งในผ้าทอที่ดังที่สุดของไทยเนี่ย ไปเห็นในงานฉลองวันรัฐธรรมนูญ 10 ธันวาคม 2475 แล้วก็จดจำมาเป็นลวดลายผ้านะคะและอะไรแบบนี้
อืม
คือเรา เริ่มเห็นว่ามีการต่อสู้โดยใช้ soft power เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาชอบคำนี้กันใช้ soft power ในการ เรียกว่าอะไรดีเชิดชูคุณค่าของคณะราษฎรซึ่งรวมถึงคุณค่าของประชาธิปไตยชอบคิดว่าอันนี้เป็นแนวโน้มที่สำคัญมากเพราะว่าอะไรเวลาคุณพูดถึงการเมืองคณะราษฎรปฏิวัติมันอะไรมันเป็นเรื่องที่ดูแข็งดู
อืม
เข้าถึงยากหรือน่าเบื่อใช่ไหมคะแต่ว่าพอคุณพูดถึงเรื่องว่าอาหาร แฟชั่นการแต่งตัววัฒนธรรมการก่อสร้างบ้านเรือนเมรุเผาศพอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของการทำบ้านเมืองให้สมัยใหม่ของคณะราษฎรในยุคนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงอะไรแบบนี้คนจะรู้สึกสนุกรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับมันแล้วอินกับมันมันคือความพยายามในการสร้างวัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับประชาธิปไตยและสามัญชน ชอบคิดว่าการต่อสู้ตอนนี้กำลังเข้มข้นและน่าจะเป็นการคลี่คลายตัวมาจากการต่อสู้ของราษฎรก็คือม็อบราษฎรเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาพอม็อบซาคลี่คลายเนี่ยการต่อสู้อย่างดุเดือดบนท้องถนนอาจจะจบเฟสลงไปแล้วแต่การต่อสู้ในเชิงวัฒนธรรมความเชื่อความคิดเนี่ย
อืม
ยังอยู่อย่างเข้มข้นอย่างวันพรุ่งนี้เขาก็จะมีงานใช่ไหมคะทางคุณเพนกวินเนี่ยก็เชิญช่อไปด้วยนะคะแล้วก็วันเสาร์เองคณะก้าวหน้าก็มีงานเหมือนกันเป็นงานฉลองวันชาตินะคะ
ใช่ๆ
นี่คือแนวรบทางวัฒนธรรมที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมชนะมาโดยตลอดช่อคิดว่าในช่วง5ปีมานี้เนี่ยฝ่ายก้าวหน้าฝ่ายประชาธิปไตยเริ่มมีชัยชนะ เหนือกระแสสังคมในการสร้างคุณค่าในการสร้างความทรงจำสร้างความคิดที่เชิดชูประชาธิปไตยและสามัญชน เราชอบคิดว่านี่คือช่วงเวลา90ปีที่จะปูทางไปสู่ความสำเร็จที่เราเฝ้ารอในวาระ100ปีของการก่อสร้างประชาธิปไตยไทยนะคะ
อืม
สิ่งสุดท้ายนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ประชาธิปไตยไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือการเดินทาง ประชาธิปไตยสมบูรณ์ไม่มีอยู่นะคะเราบอกว่า100ปีเราเฝ้ารอประชาธิปไตยสมบูรณ์ไม่ใช่100ปีชอบแค่เฝ้ารอว่าประชาธิปไตยไทยไปไกลกว่านี้ แต่มันจะไม่สิ้น
อืม
อืม
สุดนะคะ ประชาธิปไตยคือการเดินทางซึ่งต้องการผู้คนเข้าร่วมและส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอจบสุดท้ายด้วยคำพูดของอาจารย์ปรีดีที่กล่าวใน วาระตอนนั้นเป็นเข้าใจว่าเป็นปี 2516 นะคะเป็นวาระตุลา 16 อาจารย์เขียนบทความแล้วก็ลงเดือนธันวาคม 16 คำขึ้นต้นของอาจารย์ปรีดีวันนั้นก็คือ มวลราษฎรไม่อาจพึ่งพาพลังของบุคคลหรือคณะใดคณะหนึ่งแต่ต้อง คาดหวังและพึ่งพาพลังของมวลราษฎรเองนั่นแหละซึ่งเป็นพลังที่แท้จริง
อืม จบได้สวยงามมากนะครับกับ90 ปีนะครับเหตุการณ์อภิวัฒน์สยามเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะได้เห็นคุณช่อไปพูดที่งานที่ลานคนเมืองด้วยนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณคุณช่อมากนะครับมาคุยกัน 2-3 ประเด็นนะครับเวลาน้อยไปหน่อยขออภัยด้วยครับพอดีมีตอน
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะโอกาสหน้าค่ะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับคุณช่อครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณช่อ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ